สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตั๊กเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะสั้นๆเป็นการทบทวนในเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ ที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าพลอยกำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ พลอยอ่านหนังสือ น้องๆรู้ไหมคะ ว่าคำพูดที่น้องๆบอกว่า พลอยอ่านหนังสือ เรียกว่าอะไร มาดูเฉลยกันเลยนะคะ พลอยอ่านหนังสือ ก็คือประโยคนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ประโยคคืออะไร และมีลักษณะอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลย ประโยคก็คือ กลุ่มคำที่นำมาเรียงแล้วได้ใจความสมบูรณ์ บอกให้รู้ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน จากประโยคที่ว่า พลอยอ่านหนังสือ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าใครในประโยคนี้ คือใคร เก่งมากค่ะ ใครในประโยคนี้ก็คือ พลอย แล้วทำอะไรในประโยคที่ว่า พลอยอ่านหนังสืออยู่ตรงไหนนะ หาเจอกันหรือเปล่าคะ และส่วนที่บอกว่าทำอะไร ก็คือ อ่านหนังสือ คนเก่งหาทีสิคะว่า ส่วนที่บอกว่า ที่ไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ ส่วนที่บอกว่า ที่ไหน ได้แก่ ในห้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกว่าใคร คือพ่อ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือล้างรถ ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คือ อยู่หน้าบ้าน แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนที่บอกว่าใคร คือแม่ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือซื้อกับข้าว ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คือที่ตลาด เด็กๆเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง คราวนี้เราลองมาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อวัดความเข้าใจกันนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเรียงคำต่อไปนี้ลงในตารางเพื่อให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน นั่งอ่านหนังสือ พลอย ในห้องนั่งเล่น พลอยนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น แม่ที่ตลาด ซื้อกับข้าว แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด เล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก เด็กๆ เด็กๆ ครูการดา ที่ท้องฟ้าจำลอง พานักเรียนไปทัศนศึกษา ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกใคร คือพ่อ ทำอะไร คือล้างรถ และที่ไหน คืออยู่หน้าบ้าน พลอยนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น ส่วนที่บอกใคร คือพลอย ทำอะไร คืออ่านหนังสือ และที่ไหน คือในห้องนั่งเล่น แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนที่บอกใคร คือแม่ ทำอะไร คือซื้อกับข้าว และที่ไหน คือที่ตลาด เด็กๆเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ส่วนที่บอกใคร คือเด็กๆ ทำอะไร คือเล่นเครื่องเล่น และที่ไหน คือที่สวนสนุก ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง ส่วนที่บอกใคร คือครูการดา ทำอะไร คือพานักเรียนไปทัศนศึกษา และที่ไหน คือที่ท้องฟ้าจำลอง ทำกิจกรรมสนุกๆแล้ว เรามาดูเรื่องประโยคกันต่อนะคะ ประโยคนั้นแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือประโยคสองส่วน และประโยคสามส่วน เรามาทำความรู้จักกับประโยคสองส่วนกันก่อนนะคะ ประโยคสองส่วนคือ ประโยคที่มีแต่ภาคประธานและกริยา โดยไม่ต้องมีกรรมมารับค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสองส่วนเพื่อความเข้าใจกันนะคะ แก้วแตก ประธาน คือแก้ว กริยา คือแตก หน้าต่างเปิด ประธาน คือหน้าต่าง กริยา คือเปิด น้องนอน ประธาน คือน้อง กริยา คือนอน พลอยร้องไห้ ประธาน คือพลอย กริยา คือร้องไห้
เป็นยังไงบ้างคะ เราได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ ทำให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะสรุปได้เลยว่าส่วนประกอบของประโยคนะคะ มีภาคประธานนะคะ แล้วก็ภาคแสดงใช่ไหมคะ ภาคประธานนะคะ คือผู้กระทำในประโยค อาจจะเป็นชื่อคนนะคะ หรือว่าเป็นสัตว์ก็ได้นะคะ นักเรียนดูต่อนะคะ ในการแต่งประโยคนะคะ มีประโยคแต่งให้ตามเจตนาของการสื่อสารนะคะ ในชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคขอร้อง ประโยคแสดงความต้องการ และประโยคคำสั่งนะคะ พร้อมกับข้อสอบที่คุณครูจะมาเฉลยในเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ ในบทเรียนนะคะ ในเรื่องต่างๆที่คุณครูได้สอนนะคะ ในเรื่องที่จะออกสอบเลย ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยแล้วก็หลายวิชาเลยที่นักเรียนจะต้องหมั่นทบทวนนะคะ เพื่อสอบครั้งที่ 4 จะได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูตั๊กใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ